ผบ.เรือนจำเผยครอบครัวชินวัตรกำลังเตรียมเอกสารขออภัยโทษทักษิณ มีรายงานว่านายณัฐีทองปราด ผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครได้เปิดเผยถึงข้อมูลว่าครอบครัวของนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีได้ติดต่อข้อมูลเพื่อทำหนังสือขออภัยโทษรวมไปถึงเปิดให้ญาติเข้ามาเยี่ยมนายทักษิณได้ในวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมนี้เนื่องจากการกักตัวครบกำหนด ห้า วันแล้ว นายณัฐีกล่าวว่าการขออภัยโทษนั้นเนี่ยขณะนี้ทางครอบครัวของนายทักษิณได้มีการติดต่อสอบถามข้อมูลมาบ้างแล้วในระหว่างนี้อยู่ระหว่างขั้นตอนในการตรวจสอบและก็รวบรวมเอกสารเพื่อขออภัยโทษซึ่งกรณีการขออภัยโทษนั้นก็เป็นกรณีทั่วไปที่ผู้คุมขังทุกรายสามารถขออภัยโทษได้เมื่อเข้าเรือนจำ ญาติสามารถเข้าเยี่ยมนายทักษิณได้ที่โรงพยาบาลกรุงเทพเนื่องจากรักษาตัวอยู่ที่นี่และการเข้าเยี่ยมจะขึ้นอยู่กับสภาพของผู้ต้องขังโดยจะมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลตลอดระหว่างการเข้าเยี่ยมทั้งนี้การเข้าเยี่ยมที่โรงพยาบาลเป็นกรณีปกติทั่วไปกับนักโทษรายอื่นๆที่รักษาตัวอยู่ญาติสามารถเข้ามาเยี่ยมที่โรงพยาบาลได้ส่วนรายชื่อการเข้าเยี่ยมขึ้นอยู่กับระเบียบของกรมราชทัณฑ์โดยผู้เข้าเยี่ยมต้องเป็นญาติที่ลงทะเบียนไว้ไม่เกินสิบคนหรือเป็นกรณีที่ผู้ต้องขังประสงค์ให้เข้าเยี่ยม ตอนนี้ลงทะเบียนครบแล้วสิบคนจากนั้นเจ้าหน้าที่จะตรวจสอบคุณสมบัติตามที่ลงทะเบียนไว้ก็จะออกบัตรอนุญาตให้เข้าเยี่ยมส่วนรายชื่อผู้เข้าเยี่ยมไม่สามารถจะเปิดเผยได้เนื่องจากเป็นสิทธิ์ของญาติ ขอขอบคุณสยามนิวส์